ครับ สวัสดีคุณพ่อไสวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีทาง
ผมสวัสดีครับผม
ะ
ช่องนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านอ้าวมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
ครับผม ครับผมใกล้จะเข้าห้องสอบแล้วนะพ่อเนาะ <chuckles>
อืมอีกมื้ออื่นมาเฮือกระสอบ
ใกล้วันออกแล้ววันนี้วันที่สิบสี่
สี่
อีกสองวันสิบห้าสิบหกเลขวันนี้ออกวันพฤหัสด้วยใช่ไหมพ่อ
สอง แม่น
เป็นตาเบิ้ลไหมพ่องวดนี้
เบิ่นขั้นเบิ่นกันขั้นเบิ่นกับหกหกนั่นแหล้วงวดนี้
ในสูตรมีเบิ้ลไหมพ่อ
นี่
อืม
มีทั้งล่างทั้งบนหกหก
โอ้ครับ
ต้องหันกับเจ็ดเจ็ดเนาะที่มาหกหกอีกว่าว่านั่นดอก
ครับ แต่คุณพ่อจับให้ไม่ค่อยมีเลขเบิ้ลนะพ่อเนาะ
อืมบอกว่าบ่เบิ่นเลยเลขเบิ่นนั้นบ่บ่มักนะเลยมีแต่ตัดออก
ครับ
เขียนไว้จักตัวบ่ เทื่อมาเบิล
ไม่เอา เอา เอาตามใจคุณพ่อเลยนะครับ
<laughs>
แต่ว่าพูดไปในกล้องเฉยว่าถ้าเบิ้ลก็เอาหกหกนะครับ
เออหกหก
ค่ะ
ตามตามสูตรมีหกหกเนาะพ่อเนาะ
แม่นมีหกหกตัวเดียว
ครับ เห็นเห็นว่างวดก่อนได้เลขอีกาแล้วงวดนี้ได้ไหมพ่อ
งวดนี้บ่ได้วะ
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นไปเลี้ยงหัวหมูแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นไปเลี้ยงหัวหมูแล้ว
อืมสามตัวตรง
เพิ่นถูก เพิ่นถูกหลายบ่พ่อ
ๆเนาะ
ถูกประมาณเครื่องแสนนั่นนะ
อืม เสียดายงวดนี้อีกาไม่มาร้องบอกอีกเนาะพ่อเนาะ
อืมแต่ว่าถามผัวเพิ่นแต่ต่องวดเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ยินอันอิหยังมันฮ้องว่าสองเก้าผู้เมียเพราะว่าสี่เก้าเนาะ
อืม
โอ้ยว่าซั่นสิฟังความใดเด้อบาดว่า
ครับ อืมสองเก้าผู้เมียได้ยินสี่เก้า
อืม
อ้อสองเก้ามันก็ตรงกับเลขพ่อพอดีเลยสองหกหกสอง
อืม เป็นตัวกลับ
นี่นี่
เออเป็นตัว
หัวเนาะ
อยู่สองหกหกสอง
กลับของเลขคุณพ่อ
เขียนไว้นำอยู่บ่ การ้องบอก
เออ การ้องบอกสองเก้าผู้ผัวได้ยินสองเก้าคนเมียได้ยิน
สี่เก้า
สี่เก้ามันก็ตัวเดียวกันเนี่ยพ่อ แต่ว่าเป็นตัวกลับของเลขคุณพ่อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าออกไว้แล้วเมื่อคืนว่าซั่นดอกเก้าสี่นะ
อืม ครับ
เลขลาว
อืม มันเป็นตัวกลับของเลขคุณพ่อเพราะคุณพ่อให้เลขบนมาหกสี่กับหกสองนะพ่อเนาะ
อืมหกสี่หกสอง
อืม
กับห้าเจ็ด
ครับ
เพราะว่ามันมันไปตรงกันกับเลขล่างเนาะหกห้ากับหกเจ็ดหกห้ากับหกเจ็ดนี่มัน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 เป็นเลขตัวเดียวกันนะ
ครับ
เอาเป็นบนล่างไปเลยก็ได้
อืม ครับผม
เป็นบนล่างรถหกเจ็ดหกห้า
ครับ ก็คือ
แต่ว่าตัวตัวเน้นนั่นนะมักตัวเน้น
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
หกห้า
ก็คือที่มาที่ไปของสูตรนี้นี่ คุณพ่อเอาเอามาออกงวดนี้งวดที่เท่าไหร่แล้วพ่อตั้งแต่เอามาบอกให้ เอฟ ซี แล้วก็ออกช่องอย่างเงี้ยครับ
งวดนี้งวดนี้งวดก่อนผลงวดที่กันงวดก่อนๆผลเนาะ
ครับ
สูตรนี้ เครื่องเทียเอามาเอามาตัดกันนะเอามาตัดกันกับตัวใหม่กับตัวเก่า
ครับ เห็นว่าตั้งแต่คุณพ่อทำทำสูตรตัวนี้มานี่มันก็ถูกมาสองสามงวดได้แล้วไหมพ่อ
ถูกมาแล้วสองสามงวดแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเป็นสูตรล่างมันปัดให้หกสี่มันไปออกสี่หกบนเนาะ
ครับ
งวดว่าหันก็ให้แปดเจ็ดไปเจ็ดแปดบน
ครับ
เตียงงวดนี้นี่ละตัวหกเจ็ดหกห้านี่ละ
อืม
มันมันมันเป็นทั้งล่างทั้งบนตัวเดียวกัน
ครับ
ทั้งล่างทั้งบนก็เอาอันบนล่างรถ
ครับสูตรสูตรสูตรคุณพ่อนี่ก็คือทำตัวนี้สูตรตัวนี้ทำย้อนหลังไปกี่งวดพ่อ
สูตรตัวนี้ที่เอาออกมามาหนึ่งกับพุ่นแล้วตั้งแต่เริ่มมาปีใหม่เลย
โอ้
เริ่มเริ่มปีใหม่
มันเดินมาตั้งแต่มันถูกมาตั้งแต่ปีใหม่เลยใช่ไหมพ่อ
เฮ็ดย้อนหลังมันกับปีใหม่อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าอันมาถ้ามาออกช่องแล้วยังจะเป็นยังไง
ครับ
ถ้ามันถ้ามันเดินอีกก็คือเดินเดินตลอดนะ
ถ้าเดินอีกก็เดินยาวเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
อืมครับก็มารอลุ้นกันงวดนี้นะพ่อเนาะ
อืมลองเบิ่งเป็นแนวทาง
ครับผมลองดูเป็นแนวทางเพราะว่าคุณพ่อในสูตรนี้รู้สึกว่าเอามาออกกล้องครั้งแรกใช่ไหมพ่อ
แม่นเอากองครั้งแรกนี่ตัวนี้
อืมครับแล้วคุณพ่อก็มีพิเศษจับสามตัวหลักร้อยให้ด้วยใช่ไหมพ่อ
จับสามตัวให้มีอยู่สามหกเจ็ดกับสามหกห้า
ครับ
ตัวตัวมักตัวเด่น
ครับ เห็นเห็นคุณพ่อว่าหลักร้อยมันยังไม่หลุดเลยใช่ไหมพ่อที่คุณพ่อจับ
บ่บ่บ่ทันหลุดหลักร้อย
อืม
เป็นสิบงวดแล้วเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งมันเป็นสิบงวดแล้วมันเป็นเลขตัวเดียวนะ
โอ้ ครับ
สูตรสูตรได้เลขตัวเดียว
หลักร้อยเลขตัวเดียวงวดก่อนได้เก้าเลยใช่ไหมพ่อ
เมื่อก่อนในเก่ามันก็มาเก่าอยู่ดี
เออเก้าตรงๆเลยเนาะ
งวด
งวดนี้ได้งวดนี้ได้สาม
งวดนี้ได้สาม
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าสามแต่ไปอีกสูตรหนึ่งนั้นมันเป็นสูตรสามตัวตัวนั้นมันก็มาสามสี่ห้ามันก็มาส้นสามคือเก่าเนาะ
ครับ
สาม สี่ ห้า ก็เป็นเลขเรียงเนาะค่ะ
คือวันนี้มาตามชุดเต็มเลขบนแต่ว่าเลขบนนี่มีพอๆกันกับเลขล่างเลยใช่ไหมพ่อ
มันมีตัวซ้ำกัน
พอกันแล้วมันมันเลขหาตัวท่อกันนั่นแต่ว่ามันไปอยู่น้ำเลขอันเลขล่างสองตัวหกเจ็ดกับหกห้านะบน
อ๋อครับครับผมก็คือมีเลขซ้ำกันก็คือว่าลดทุน เอฟ ซี ไปอีกนะพ่อเนาะ
แม่นเลยได้เพิ่มเลยได้เพิ่มแต่อันสี่หกหกสองกับห้าเจ็ด
อืม ครับบนมีสามหกเจ็ดกับสามหกห้าและเลขล่างก็มีหกห้ากับหกเจ็ด
แม่น
อืมแสดงว่าหกห้ากับหกเจ็ดนี่กันไว้บนล่างเลยนะพ่อเนาะ
บนล่าง
ครับ
เออหกเจ็ดอันเป็นบนล่างอัน
ครับ
อีกตัวหนึ่งกับกับห้าเจ็ด
ครับ
หกเจ็ดกับห้าเจ็ด
ครับคุณพ่อลองลองพูดสูตรสูตรเต็มให้หน่อยดิพ่อว่าเลขบนมีตัวไหนบ้างครับงวดนี้
เลขบนงวดนี้สูตรเต็มน่ะมันมีอยู่หกห้า
ครับ
หกห้าหกสี่หกสองหกเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด
อื ครับ
มีอยู่ห้าตัว
ครับ
แล้วสามตัวน่ะจับให้สามหกเจ็ดกับสามหกห้า
งั้นเน้นสามตัวเลยไหมพ่อ
สามตัวนั่นแหล้ว
ครับสามหก
สามหกสามหกเจ็ดกับสามหกห้า
กับสามหกห้า
สำหรับกาฮ้องบอกก็เป็นตัวกลับของสูตรคุณพ่อเนาะ เก้าสี่ กับ สองเก้า เนาะค่ะ ตรงกันเลย
แม่น
อืม แต่ว่าก็เคยได้ยินจริงนะพ่อเนาะประเภทว่าการร้องบอกเป็นตัวเลขงี้นะพ่อเนาะ
อืมแต่เคยมันได้ยินฮ้องคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันหั้นบ่ได้เอามาซื้อเนาะ
ครับ บางทีก็ไม่ได้สนใจนะพ่อเนาะว่ามันจะมาออกหรือเปล่า งี้บางทีก็ได้ยินแบบเสียงการ้อง <coughs>
ตัวเน้นห้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งเน้นให้นำแหน่เด้อห้าเจ็ดน่ะ
แล้ว ห้าเจ็ด
ตัวห้าเจ็ดน่ะมันมีอยู่ในครบสามสูตรสี่สูตรพู้นแหล้ว
อ๋อ มันตรงกันสี่สูตรเลยใช่ไหมพ่อ
ห้าเจ็ด แม่น
อืม
ค่าค่ามันมาห้าเจ็ดมัน
ครับ แล้วสูตรสูตรเก่าๆที่พ่อเคยใช้มาก่อนทิ้งไปหมดหรือยังพ่อ
ก็บ่ทิ้งเอาไว้แต่เบิ่งคือกันนั่นล่ะไว้แต่เบิ่งแล้วก็ลางเทื่อก็เอามาลองๆมารื้อพื้นใหม่จั่งซั้นนะ
ครับ
เอาเอามาเอารื้อพื้นเบิ่งหลักสิบหลักหน่วยมันว่ามันมันมาตรงกันบ่กับสูตรที่เราเฮ็ดใหม่
ครับ ไม่แน่มันอาจจะยังเดินดีอยู่ก็ได้นะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าถึงถึงคิวเวลามันจะออกมันก็วนกลับมาออกอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ก็ อืมเพราะว่าลางเทื่อมันก็เข้าแต่ต้นปีแม่นบ่กลางกลางปีมันมันก็มาหยุดบัดนี้บัดบัดสิปลายปลายปีบัดมันผัดมาเดินอีกจั่งซั้นนะ
ครับ ก็สังเกตเวลาสูตรคุณพ่อเวลามันเดินมันจะเดินประมาณหกงวดถึงเจ็ดงวดประมาณนั้น
อืม
ก็คือจะเดินติดๆเลยนะครับ ถ้ามันหลุดมันก็จะหลุดไปสักพักหนึ่งเลยนะพ่อเนาะ ก็คือขณะที่ว่าเลขมันหลุดแล้วว่ามันพลาดไปเนี่ยคุณพ่อก็เอาสูตรใหม่ขึ้นมาทดแทนใช่ไหมพ่อ
ปรับหาเอานั่นแหล้ว
ปรับหาเอา
ปรับปรับสูตรหาหาหาหลายหลายสูตรหลักสิบหลักหน่วยว่ามันตรงกันบ่
ครับ
ถ้าตัวถ้าตัวใดมันตรงกันก็คือเอาแต่ว่างวดนี้ก็รวมหลักสิบสิบบนน่ะมันมันสิบแปดสูตรแล้วรวม
โอ
สิบแปด้สูตรแต่มันมันมันมาอันได้เลขเด่นน่ะมันมีสี่กับหก
ครับ
สี่กับหก
สมมติสมมติว่าถ้าหลักหน่วยกับหลักสิบแม่นเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวไหมพ่อเพราะว่าเลขหลักร้อยคุณพ่อมันเป๊ะอยู่แล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเลขเลขหลักร้อยนี่มีสามเนาะ
ครับ
บัดนี้เลขเด่นบนนั่นมันมีหกโอ้เด่นบนมีหก
ครับ
บัดนี้หน่วยหน่วยบนนั่นมีเจ็ดกับสองก็เลยจับจับตัวหนึ่งอันสามสามหกเจ็ดสามหกเจ็ดเลย
ครับ ส่วนสูตรสามตัวคุณคุณพ่อเคยทำย้อนหลังดูไหมครับพ่อ
เอาเอาเอา สูตรสามตัวทำทำดูอยู่บางหันมันก็เข้าอยู่บางหันก็เจ็ดแปดเก้าเลยเป็นเลขเรียงเลยเนาะ
อืม
มันปันมากเก้าเจ็ดแปด
ครับ แต่ว่าก็โอเคนะพ่อยังไงก็ได้โต๊ดเนาะ
อืม
นะครับ อันนี้เป็นงวดแรกทั้งสูตรสามตัว สูตรบนสูตรล่างเป็นสูตรใหม่หมดเลยที่คุณพ่อเอามาลงนะพ่อเนาะ
สูตรใหม่
เออ
สูตรใหม่ผสมเก่าเอาเอาเอามาผสมกัน
ครับ ครับ ถึงเวลากลับมาดังแล้วนะพ่อเนาะ เพราะว่าคุณพ่อนี่ไม่ได้ออกกล้องมาประมาณกี่งวดแล้วพ่อสองเดือนได้แล้วเนาะ
พุ่นแล้วเรียกกันว่าเขาเนาะ
ครับ
เรียกว่าเขาก็ในเอซี่สิได้อีก
ครับผมก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คือคุณพ่อได้พัฒนาสูตรแล้วก็กลับออกมาใหม่แล้วเนาะพ่อเนาะ แล้วคุณพ่อหลังจากปล่อยเลขพวกนี้ไปฝันดีไหมพ่อ
เออเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่
ฝันได้ของไหมพ่อ
คืนนี่ฝันเห็นเขาเต็มหน้าวะ
อืม
อืม
เขาก็คือสิเขาอยู่นะมั้งเลขมันถ้าฝันแบบนี้
ค่ะ
อืม ครับ
ฝันเห็นเขาเต็มหน้า
ครับ ฝันดีด้วยเนาะ อืม ฝันดีนะฝันเห็นข้าวเต็มนาหน้าเกี่ยวข้าวด้วย ส่วนตัวนี่คุณพ่อ
บ่เขาอยู่บ่
ได้ลงทุนไหมพ่อในเลขที่คุณพ่อคำนวณออกมา ได้ซื้อลอตเตอรี่ไหมพ่องวดนี้
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นั้นบ่ได้ซื้อ
อืม
มีแต่บอกหมู่ซื้อเนี่ยไปวัดเมื่อวานก็เลขล่างเอารถว่าซั่นหกหนึ่งกับหกสองเขาก็เอาอยู่
อืม ครับ
มื้อนี้ก็บอกเขาคือกันไปวัดพอเตรียมงานบุญกฐินนะ
ครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ว่าอยากได้เลขพ่อนี่จะขี่มาดูที่กระดานบ้านพ่อใช่ไหม
แม่นก็เขียนไว้แล้วเขียนไว้หั่นล่ะขีดเครื่องไม้ถูกไว้พร้อมคืองวดก่อนนี่งวดก่อนก็ขีดแปดเจ็ดถูกว่าซั่นขีดเครื่องไม้ถูกไว้
เขียน ครับ <laughs> ขึ้นกระดานไว้เลยนะพ่อเนาะ
ค่ะ
มันเป็นมาเจ็ดแปดบน
ครับ หลังจากที่พ่อไม่ได้มาออกกล้องหลายงวด เอฟ ซี ก็ถามหากันเยอะอยู่นะพ่อ มีแต่คนคอมเมนต์เนาะส่วนใหญ่ก็คือ เอฟ ซี ก็เคยถูกกับคนไหนเขาก็จะจะรอจะตามอย่างนี้นะ ก็คือเห็นคุณพ่อกลับมาออกอีกทีเขาก็กลับมาตามเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับพ่อ คนที่เคยถูกคุณพ่อก็มีไม่น้อยเนาะนะครับ
งวดนี้ออกช่องตั้งแต่ต่องวดเนาะก็เห็นเห็นมันโทรมาอยู่ก็คิดว่าเอ้าคือจังบ่ได้โทรบอกเขาเจ้าว่าซั่นดอกสิแม่นเขาเจ้าเห็นในคลิปนั่นล่ะเขาเจ้าโทรมาถามว่าเลขล่างเน้นตัวนั้นตัวนั้นนะก็เลยเออเน้นตัวนั้นละว่าซั่นดอก
อืม
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้เน้นเพิ่มมาคือ หกหนึ่ง แม่นบ่ค่ะ เลขล่าง
แม่นหกหนึ่งหกหนึ่ง
มื้อนั้นเน้นแต่ห้า ไอ้ หกห้ากับแปดห้าเนาะค่ะ
แม่น
อืม นะครับ
หกหนึ่ง
คิดว่าเลขงวดนี้คุณพ่อมีเปอร์เซ็นต์ออกบนล่างสูงอยู่นะ พอดูจากลักษณะตัวเลขแล้วคิดว่าน่าจะสวยน่าดูเลยเนาะ
ค่ะ
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์มาบนล่างเลยนะครับ
ถ้ามันทำสูตรมันเดินดีแล้วมันก็ว่ามันสิเทิงล่างเทิงบนอยู่นั่นแหล้ว
ครับ ก็คุณพ่อก่อนที่จะเอามาลงช่องนี้ก็คือคำนวณย้อนไปนานพอสมควรนะพ่อเนาะ
มันเป็นปีพุ่นแหล้วเนาะ
ครับ
แต่ต้นปี บนตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าล่างนั่นล่างนั่นมัน เฮ็ดไปมันโอ้มันบ่แม่นแบบเกือบสิถึงสามสิบพุ่นเด้สามสิบงวด
อืม
ลองเฮ็ดเลขเฮ็ดย้อนหลังกลับคืนเบิ่งซั่นดอกก็เดินดีอยู่
ครับก็แสดงว่าล่างนี่เดินดีกว่าบนใช่ไหมพ่อ
เออเดินดีกว่าบน
ก็คือสูตรของคุณพ่อนี่แต่ไหนแต่ไรเวลาคุณพ่อคำนวณออกมาเนี่ยล่างมันจะเดินดีกว่าบนอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
ล่างเดินดีกว่า เพราะว่า แต่ว่าลางเที่ยมันก็บ่ตรงเนาะคือสองงวดบางหันมันบ่ตรงได้แล้วมัน
มันกลับจั่งซี้บ่คะ
เออมันเป็นสูตรล่างแต่ว่ามันผัดไปปนไปปนคืองวดตั้งแต่อั่นนิ้วมาเอาแรกๆเห็นไหม
ครับอ๋อมันจะ
ให้ล่างออกบน ให้บนออกล่างอยู่เพราะปานนั้นนะ
อืมครับครับผม
มันมันบ่ตรง มันบ่ตรงกับหลักสิบหลักหน่วย
ครับถ้างั้นตัวนี้ต้องกันไว้บนล่างหรือว่าต้องกลับตัวไว้ด้วยอย่างนี้นะพ่อเนาะ
บนเออบนล่างนั่นอยากให้ห้าหกหกห้าอยากให้กลับอยู่แนวเลขตัวนี้ เพราะว่าในสูตรมันกลับในตัวมันสิเป็นห้าหกหกห้านะ
ค่ะ
เป็นบนล่างเลยหกห้าห้าหก
ครับแล้วก็กลับตัวไปด้วยนะพ่อเนาะเพราะที่ว่าเวลามันออกตัวกลับมานี่จะได้ไม่พากันเสียดายนะครับท่านผู้ชมกลับตัวกันไว้ก็ดีนะครับ
กลับไปก็ได้ผู้มีทุนจำหนึ่งก็กลับไปผู้บ่มีทุนก็กลับตั้งแต่ห้าหกหกห้าก็ได้
ครับ ครับ
นอกนั้นก็เอาตามนั่นล่ะหลักหลักสิบใส่หลักหน่วยเลย
ครับหกห้าห้าหกกับ
จังเออมันจังบ่เปลืองทุน
ครับหกห้ากับหกเจ็ดก็คือต้องการบนล่างสองตัวนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ใครอยากได้สามตัวหรือว่าเอาเอาสามไปใส่กับหกสี่ได้ไหมพ่อสมมติถ้าไม่ชอบหกหกเจ็ดกับหกห้า
ได้ได้ แม่น ได้เบิดนั่นน่ะเอาไปใส่ได้เบิดนั่นล่ะหมู่เลขบนน่ะ
อืมค่ะ
ครับ
หกสองห้าเจ็ดหมู่นั่น
ครับสามารถเอาสามไปใส่หลักร้อยได้เลยนะพ่อเนาะแต่คุณพ่อจับให้สามหกเจ็ดกับสามหกห้า
สาม สามห้าเจ็ดสามหกสองไปจั่งซี้สามหกสี่ไปจั่งซี้
ครับ
แล้วแต่มัก
ครับผมอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบส่วนตัวเลยแต่คุณพ่อในจับให้หกเจ็ดกับหกห้าเนาะ
แม่น
นะครับอย่างนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี เฮงๆปังๆงวดนี้
ครับผม
สาธุนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ก็คือได้สูตรบนมาแล้วตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ